ธรรมสกะที่มิกดาวนามิกดาวนั่นพระเป็นเจ้าติกะฮอตลากะบุในพี่เขาบุกะเป้อไว้ทากะต้นไว้ทาตั้งมันเจ้า ถึงนี้ว่า พระเป็นเจ้าเป็นพระมายอเป็นที่พุทธกายาเนี่ยเป็นพระมาเห อ๋อ เขาได้เลยกับผดเผยบันนั้นตั้งเนาะเนี่ยพระเป็นเจ้ามาวนตัวอ๋อ อันมีจีซูเหนือเขาในเสียเขายะซีลงอารยะก็มีอุตกะก็มี เขาจะนั่นรู้เมื่อเขาเป็นยานตึกขามาเขาเถินนั้นตึกขามาเฮ็ดยานนั้นเขาสอนปันตลาก็ไผ่โลกีสันใน เขาก็มีเจซูเออก็ได้กะหาฮอตลาปันเขาในเผื่อมาวนด้วย เยซี่สองเจ้าในก็อายุเท่าเหตุตึกขาหล่อนกว่าก้อย กำพองก็ตึกขาเจ้าก็ตึกหล่อนกันเลยเดินเจ้าก็ตึกขาหล่อนกับคำว่าก้อยเนี่ย พระเป็นเจ้าว่าอโลซุ่มหลงซุ่มหลางยอ เขาซ้ำตายให้กับเป็นสังอันมีเอ่อตัวมีขันธานั่นเนาะซ้ำก็ตายเป็นอย่างซ้ำมีเจอละลายก็ซ้ำจังถ่อมในตลาอ๋อซุ่มอ กำผาป้องเป็ดหมื่นสี่เหียงในเตเป็นอยู่เจ้านั้นก็พระเป็นเจ้าเตเป็นกว่าไหลสู่ไหลเจ้าก็เออซ้ำหลอดไหลหมอกม้วนป้นหลอดไหลในพระเป็นเจ้าเออนั่นมันกับเข้าบ้านนั่นแหละในเข้าบ้านนั่นเฮงกัดเป็ดปึง เข้าบ้านนั่นแหละก็ มันมีหูตาได้ถ่อมตะลามีตาตาได้หันในพระว่านั้นก็เป็นใจอ่อนเฉพาะใจอ่อนอะไรก็นิ่มจึงจึงให้ก็เป็นไปเช่นนั้นก็พระเป็นเจ้าว่าสู้เมียว พระเป็นเจ้าได้เป็นมาแทงไหลสู่ไหลป้าก็มันก็ช็อตเขาไหล เออสู่ก็เฮาหาก็ พระเป็นเจ้าเป็นพระมานำมุตันนาย ย้อนเปิดสังเฮาซ้ำป้ากว่านั้นนั่นเสียอีดป้ากว่าไหนย้อนเปิดสังไหนย้อนเปิดเฮาก็ฮอดไว้ตีเฮงกัดเป็ดเปิง ฮอดไว้ตีอะไรก็ เออไล่สัตปิตาอาสิญญาอารูปาโกนตันวะไกยันเวงนาโกนมิกษาเฮงกัดตาเป็ดอันวะ เฮาสั่งก็เป็นนักเฮงกัดเป็ดเปิงในในกระตุกงะไล่เลสังก็เป็นสัตว์เลสังก็เป็นปิตาเลสังน่ะไล่สัตว์ปิตาอาสิญญาก็เป็นสังอันมีใจหลายหลายมีตั้งหูตั้งตองสนั้นเลสังว่าไล่สัตว์ปิตาอาสิญญา อารูปะก็เป็นสังอารูปะอันมีหังเนาะอาสิญญาในสัมเป็นอันมีตัวละลายมีใจวันนั้นปานะเฮงกัดแปดเปิงอ่ะไรสัตว์ปิตาอาสิญญาอารูปะโกนตัน สัมเป็นก้นตันในก้น ปักล้อนั่นเออสิสันดาปุกโกในก้นอื้ออ้าอื้ออีดงเจ้านั่นในโหกอมหูหางกอมหูหูหูเติมหูเนื้อนั่นสัมเป็นก้นเป็นนั่นก้นสิสันตะ ไรสัตว์ปิตาอาสิญญาอารูปะโกนตันไกยันเว้งหนะ นี่สมัญญาที่ปิสันตริตไกเว้งก็เป็นก้นปีกเถินหางเคิมจำไรพระตราสังขะเออเมียวนั่นก็จางไรวะนะอาสิญญา อารูปะโกนตันเนี่ยเนาะ ไกยันเว้งหนะก้นมิกษะ สมาเป็นเอาไว้อายุพิษ ก็เป็นไม่สาติที่พระเป็นเจ้าฮอกอมถ่อมใครเอานั่นเอิ้นซ้ำกับพิษไว้จังไหนไหนก็ไหนก็มันฮอดไหลว่าไร้สัตว์ปิตาอาสิญญาอารูปาก้นตันไกยันเวงน่ะก้นวิกษาเฮงกัตตาแปดอันไหนนั่นมันเป็นเฮงกัตแปดเปิงเออเฮาในก็ฮอดแผ่วไว้อยู่ซื่อในแหละ เฮาจังว่า ญาตลาพระเป็นเจ้าเลยออกมนปนรอในพระเป็นเจ้าเขา ฮอเอาเวเนียสัตวะชอดเอากว่าในน้ำเตเต มังปอกมังแล้วก็ญาพระสิตามหูจักก็มีเพราะว่าเขาก็โตเหมือนนั่นเนาะ ญาพระอยู่ก็หูจักเจสุพระหูจักตลาพระเป็นเจ้า พระเป็นเจ้าได้ว่าไว้ซึ่งเออโยธรรมปัสสติโสมัมปัสสติก็อันหันตลานั่น เกาพระเป็นเจ้าหันเกาพระยอเนี่ยหันตัวพระเป็นเจ้าสีตาก็ ไปหันพระเป็นเจ้าเต้ๆว่ะ เอามาด้วยเลยในโลกาเนี่ย พวกโก อันหันพระเป็นเจ้าเนี่ย มีสั่งลงอุปกะ ตะกตอนว่าอุปกะตะกตอนว่า ว่าเฮก็จือมัน อุปกะตะกตอนเนี่ยพระเป็นเจ้าลูกที่พุทธกายให้กว่าโยคิงที่ก็ฮอตลาบันอ๋อตะปีก็อันมาเฮ็ดเววิสาก็เป็นสาวกีหาเจ้านั้นซุมก้อนดิ่งยาเขานั้นเขาก็มีเจซูเนก็เออก็ได้ก็มือฮอตลาบันเขากว่าเนี่ย มันจะมาเขียนเจ้ามาด้วยติเลยหรือกะฮอตลาบันติมินกะฮือ อ๋อก็หลงยาสาวกาก็ก้อนึงก็หลงยาอุปการะกตอน พระเป็นเจ้ามินอะไรก็มินพระเป็นเจ้าไป ตีนกว่าข้าวตั้งแต่มีกาเออในหมอกซองปากลักอ่ะ ลูกที่พุทธกายาในกว่าที่ มีกตาวันที่ปาราณสีในเขาตั้งมีหมอกสองปากลักกับว่าลักป้องเดียวแตกด้วยเนาะ พระเป็นเจ้าคำไป กว่า ถ้าว่าญาอุปการในจอมตัง อุปการในให้ทบพลาเนี่ยมันทบอ่ะจองทบอ่ะมันทบ ทบเห็นมันก็มาหลอมด้วยอ๋อเจ้ายาหนอนป้าเนี่ยจึงไปสับไป ไปหังลี อ้ำเหมือนเปิ้นเอเนื้อหนังมันก็ขาวลีเนื้อหนังมันก็ห่างลีขาวบนเหลืองเหมือนคำลงไว้ อ่าไปมาสับไปเอก็ถามเออเจ้าเฮ็ดยาหันเนี่ยยังอันเผยเฮ็ดยาหันเตกว่าเลยเนาะเป็นตะเป้เผยถามพระเป็นเจ้า พระเป็นเจ้าวะอ๋อ เกาเนี่ยมันชื่อตะเป้เผยก็เป็นอนันตสีนะ เป็นหยังก็ อนันตสีนะเนี่ยมันบอกว่าเกาเป็นพระในว่าพระเป็นเจ้าวะ พ้องเมื่อนั้น เสียได้ที่ลงหกก้อนเนี่ย เนาะอศิลาตะกตอนเขาจะเนี่ยเขาก็สมว่า มัคคลิก็สันลาเขาจะเนี่ยเขาก็สมว่าเขาเป็นพระลาในลือเขาเงาในลือหง อันฮิกจือว่าคำว่าเป็นพระลาในมือพ้องป่านนั้นมิสิมาเนี่ย มีเสียลงหกเกาะ เสียลงไหนก็ เขาก็ว่าเขาเป็นพระลาสเป็นอายุก้นเยอะก้นเท่าก้นเกี่ลงร้อนๆสเป็นพุ่งเอ่อมันมีอูพึ่งมีปริษัทน้ำนั่นกว่า ก็ไม่เผื่อพระเป็นเจ้าว่าก็เป็นอนันตสีนาเออไหนอุปการะก็ตอนในตัวมันพุทธ